หลังจากที่มีการเรียนรู้ในเรื่องทิศทางแล้วเนี่ยนะครับมันก็ยังมีต่อไปอีกว่าถ้าการเคลื่อนที่ของพื้นที่การเคลื่อนที่ของพลังในพื้นที่นั้น อย่างเช่นประเทศจีนกำหนดให้คนขับรถ นะหรือการสัญจรเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายไปขวา
อืม
แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยกำหนดให้การเคลื่อนที่ของพลังเคลื่อนที่จากขวาไปซ้าย อันนี้เป็นการกำหนดของคน
ครับ
แต่ในในการเคลื่อนที่จริงๆของของในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีลักษณะการเคลื่อนตามเข็มนาฬิกากับการเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกาซึ่งเป็นไปตามแรงหมุนหรือแรงการเคลื่อนตัวของของ การหมุนของโลก หรือจักรวาล
อืม
พลังที่ดีเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะเคลื่อน ตามเข็ม
อืม
พลังที่เสียเนี่ยจะเคลื่อนทวนเข็ม
อืม
นะ แต่มันก็ ขึ้นอยู่กับทิศทางในทิศตรงทั้งหมดคือทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ พลังเคลื่อนจากซ้ายไปขวาหรือตามเข็มนาฬิกา
อืม
ในทิศเฉียง ก็คือเหล่าบรรดาทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทั้งหลายเนี่ยสี่ทิศ พลังนี้เคลื่อนจากทางด้านขวามือไปซ้ายมือ ซึ่งเป็นการทวนเข็มนาฬิกา
พลังในที่นี้เราจะเห็นได้ไงฮะ
พลังในที่นี้จะเห็นได้ยังไง
ที่ที่พูดเนี่ยฮะอ่าฮะ
พลังบอบบางมากจนกระทั่งมองเห็นได้ลำบากสำหรับสายตาคนธรรมดาแต่สำหรับคนที่ฝึกเรียนมาเนี่ยจะเห็นความสว่าง
เพราะ อืม